ฮัลโหลมาสวัสดีกันยามบ่ายๆนะคะลูกค้า วันนี้นิชาจะมานำเสนอ โต๊ะเก่านะคะลูกค้าชุดนี้นะคะซึ่งเป็นโต๊ะแบบชุดเดี่ยวนะคะลูกค้า เป็นไม้สักทองเก่านะคะ ชุดนี้อายุประมาณ สามสิบปีได้นะคะลูกค้านะคะ สำหรับ โต๊ะชุดนี้นะคะ เรามาดูแบบว่า ความ ความหนานะคะลูกค้าความหนาจะอยู่ที่สามนิ้วนะคะลูกค้านะ ความหนาจะอยู่กันที่สามนิ้วแล้วก็ ส่วน พื้นนั่งนะคะลูกค้าสำหรับพื้นนั่งนะคะ เป็นไม้แผ่นเดียวนะคะลูกค้าหนาอยู่ที่สามนิ้วครึ่งนะคะ ความหนาอยู่สามนิ้วครึ่ง อ่า หน้าหน้าไม้จะอยู่ที่ เอ่อ หน้ายี่สิบเก้านะคะลูกค้าหน้ายี่สิบเก้านะคะสำหรับหน้าไม้นะคะ ความยาวของหน้าไม้นะคะแล้วก็ พนักพิงนะคะลูกค้าพนักพิงก็เป็นไม้แผ่นเดียวนะคะ เป็นไม้แผ่นเดียว ตลอดเลยซึ่งซึ่งณ ขณะเวลานี้เอาจริงๆนะคะ ไม้หนาแผ่นเดียวแล้วก็ เอ้ยไม้ยาวแผ่นเดียวนะคะแล้วก็หนา สามนิ้วนะคะสำหรับพนักพิงนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะลูกค้าหนาสามนิ้วนะคะลูกค้านะ นี่นะคะเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับความหนานะคะ นี่นะคะลูกค้า นะคะหนาสามนิ้วนะคะสำหรับความหนานะคะ แล้วก็ ความหนาของ ตัวนั่งนะคะพื้นนั่งก็จะอยู่ที่สามนิ้วครึ่งนะคะลูกค้า นะคะอยู่สามนิ้วครึ่ง แล้วก็ ความยาวนะคะความยาวของพื้นก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะคะเจ็ดสิบสามนะคะลูกค้า เจ็ดสิบสามเท่ากับยี่สิบเก้านิ้วนะคะลูกค้านะ ส่วน ความสูงนะคะลูกค้าความสูงความสูงถ้าถ้าคิดถึง ตั้งแต่ข้าง ข้างล่างยันแบบที่พิงนะคะพนักพิงนี่ก็ จะสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบนะคะลูกค้านะ สูงอยู่ที่เจ็ดสิบส่วนพนักพิงเนี่ยพนักพิงจะหน้ายี่สิบแปดนะคะลูกค้าหน้ายี่สิบแปดนิ้วนะคะไม้แผ่นเดียว ไม้สักแผ่นเดียวแล้วก็หนาสามนิ้ว หน้ายี่สิบแปดนะคะลูกค้า หน้ายี่สิบแปด ส่วนที่นั่งนะคะส่วนชุดนั่งนี้ หน้ายี่สิบเก้าหนาสาม สามนิ้วครึ่งนะคะลูกค้า ความยาวนะคะลูกค้านะคะความยาวอยู่ที่สองเมตร สองเมตรห้านะคะลูกค้าความยาวอยู่ที่สองเมตรห้านะคะ สำหรับความยาวนะคะสองเมตรห้าแล้วก็ จะทำลวดลายแบบสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ เว้าสวยๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขาจะเป็นขาสิงนะคะ สวยๆเลยนะคะ หนาๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ขาสิงซึ่งวัดจากข้างล่างจนถึงพนักพิงนะคะ จะอยู่ที่เอ่อ อยู่ที่แปดสิบสองนะคะ ลูกค้า ความสูงจะอยู่ที่แปดสิบสองจนถึงพนักพิง อย่างนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ที่แปดสิบสองอ่ะดูลวดลายนะคะ ลวดลายนะคะ ของสักแบบ เก่าๆโบราณอย่างเงี้ยเรามาดูข้างนี้นะคะ ลวดลายจะค่อนข้างจะสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ลวดลายสักนะคะ สามสิบปีแล้วนะคะสำหรับ ตัวนี้นะคะ ความเก่าและความเก่าของเขานะคะ ตำหนิก็คือ แทบจะไม่มีเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ลูกค้าตำหนิไม่มีเลยนะคะ ก็จะมีก็คือ ที่นั่งตรงนี้ก็คืออ่า เขาอาจจะแบบว่าแตกนิดหน่อยนะคะ ลูกค้าลูกค้าเอาไปโป๊ะนะคะ ไปโป๊ะ ก็จะสวยเป็นเป็นเนื้อเดียวกันจะไม่เห็นเลยนะคะ ไม่ได้แตกอะไรเลยนะคะอันเนี้ยมันจะเป็นแบบเนี้ยนะคะ ลูกค้าเหมือนกับว่าเป็นตาไม้อะค่ะ ตรงนี้ก็คือไม้แบบตาไม้แล้วก็จะ แตกๆมันนิดไม่ใช่ไส้นะคะ ไม่ใช่ไส้ นี่นะคะเขาจะแตกแบบไม้แก่อย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าเนี่ย แต่สมัยตอนที่เขาทำสมัยสามสิบปีก็ก็เริ่มทำก็อาจจะต้องมันไม่ใช่ไม้เก่าใช่ไหมคะลูกค้าเออ มันก็จะประมาณ เป็นไม้ใหม่มาอยู่แล้วเนาะสมัยก่อนนะคะ ก็ต้องทำจากไม้ใหม่อยู่แล้ว คืออันนี้เราไม่รู้เหมือนกันสามสิบปีแล้วนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ก็คือความสวยงามก็จะอยู่แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ความหนานี่คือหนามากนะคะ ลูกค้าสามนิ้วครึ่งนะคะ สำหรับความหนานะคะ นี่นะคะ ก็จะอยู่อย่างนี้ก็คือนี่นิชาขายสภาพแบบ เดิมๆนะคะ ลูกค้าเดิมๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ได้ทำสีอะไรให้นะคะ ไปแบบเดิมๆเราขายของเก่าอยู่ในสภาพเดิมนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ สวยมากเลยดูนะคะ แผ่นเดียวนะคะ ทุกอย่างพนักพนักพิงคือแผ่นเดียวเหมือนกันนะคะ ลูกค้า หนาสามนิ้วนะคะ พนักพิงคือทำ ทำเว้าสวยงามมากๆเลยนะคะ ลูกค้านี่เขาเว้าเขาให้นะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ นี่นะคะ จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ลูกค้านะ สวยจริงๆนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ บอกเลยสวยมากมายนะคะ ลูกค้า นะคะเรามาดูแผ่นหลังกันนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้บอกเลยไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีแตกอะไรเลยนะคะ ลูกค้า สวยงามมากๆเลยนะคะ เนี่ยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นไม้แผ่นเดียวซึ่งไม่มีแตกไม่มีไส้ไม้หน้ายี่สิบแปดนะคะ ลูกค้านะ เป็นไม้แผ่นเดียวหน้ายี่สิบแปด ซึ่ง ซึ่งณสมัยนี้หายากมากลูกค้า หายากมากชุดนี้จะเป็น ชุดฟอร์จากเอ่อ จากไหนสมัยแบบ เป็นฟอร์สมัยของ พ่อกับแม่นิชาแล้วนะลูกค้า ชุดนี้นะคะ นานมาก ชุดนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์จาก แม่ละมาดนะคะ ลูกค้าแม่ละมาดซึ่งลูกค้าอาจจะได้ยินมาบ้างนะคะ แม่ละมาดชุดนั้นสมัยก่อนพ่อกับแม่นิชาเขาจะไปทำแบบ พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรอยู่ตรงนั้นนะคะคือคือรับทำฟอร์อะไรประมาณเนี้ยนะคะรับทำรับทำเฟอร์นิเจอร์แม่กับพ่อเขาก็จะไปรับทำตรงนั้น แล้วเขาก็แบบว่า ซื้อจากแบบ ซื้อมาซื้อมา เขาไปรับ ทำประตูหน้าต่างแล้วก็ ซื้อเฟอร์นิเจอร์จากตรงนั้นมานะคะณณตอนนั้นคือนานมากแล้วนะคะ ประมาณสามปีสามสิบปีได้นะคะ ซึ่งชุดนี้เป็นของนิชาเองนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวว่า นิชาจะซื้อมาจากบ้านเก่าที่นิชานิชารื้อนะคะไม่ใช่นะคะ เป็นชุดไม้ของนิชาเลย นะคะแม่เขาซื้อมาให้นิชาเองนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ว่านั่งไปแล้วโอ้โห จะกลัวนู่นกลัวนี่ไม่ต้องนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยชุดนี้นะคะเป็นของนิชาจริงๆนะคะ ชุดนี้จะสวยมากๆอย่างนี้เลยนะคะลูกค้า ลูกค้าซื้อไปก็ สุดคุ้มอะค่ะ ซื้อไปไว้ ประดับบารมีนะคะลูกค้าประดับบารมีเพราะเขาเป็น สักทองนะคะ สักทองซึ่งทุกอย่างที่เป็นสักทองอ่ะ ใครที่มีสักทองก็ถือว่า มีบารมีนะคะลูกค้า แต่นิชาคือนิชาเป็น แม่ค้านะคะลูกค้านะนิชาก็คือ ไม่ได้แบบไม่ไม่ไม่ต้องการที่จะเก็บนะคะลูกค้าไม่ต้องการที่จะเก็บเท่าไหร่ นะคะเพราะว่า ไม้เราเยอะนะคะลูกค้า ไม้เก่าๆคือเก็บไปก็คือแบบ แม่ค้าความเป็นแม่ค้า ก็คือ อยากได้เงินหมุนเวียนเอาง่ายๆนะคะลูกค้านะคะอยากได้เงินหมุนเวียนแค่นั้นเอง เราไม่ได้คิดว่าอยากจะเก็บไว้ให้แบบว่า ไว้ให้ลูกให้หลานอะไรเงี้ยไม่ไม่นะคะลูกค้า <laughs> เพราะไม้เยอะมากนะลูกค้าแล้วอีกอย่างกับของเก่านิชาก็ไม่ ไม่ได้แบบว่า แบบ ต้องมาเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้า นี่นะคะสำหรับลวดลายนะคะ อ่ะ นิชาสารยายมาเยอะแล้วนะคะลูกค้าลูกค้าก็อยากจะ ฟังราคาใช่ไหมคะ อ่าได้เลยนะคะลูกค้า ราคาชุดนี้นิชาขอจัดไป ในราคา สามหมื่นห้าพัน นะคะลูกค้า สามหมื่นห้าพัน แล้วก็นิชาส่งฟรีนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ เฟอร์นิเจอร์ชุดนี้ส่งฟรี ก็คือ ไม่ส่งฟรีคือภาคใต้นะคะลูกค้าเพราะไกลมาก อ่าตั้งแต่กำแพงเพชรไปถึงอ่ากรุงเทพเพชรบุรีราชบุรีนครปฐมนะคะ ฟรีหมดนะคะลูกค้า แล้วก็ภาคเหนือนะคะลูกค้านะ ภาคเหนือ อ่า แพร่ น่าน พะเยา เชียงใหม่ นะคะลำพูน ลำปางอะไรประมาณนี้ นะคะเราส่งฟรีเลยนะคะสำหรับภาคเหนือเพราะว่า นิชาก็จะมีแบบมีโครงการที่จะต้องไปแบบไปดูบ้านนะคะ ไปดูบ้านไปดูบ้านให้ลูกค้านะคะลูกค้า ก็จะเอาชุดนี้ติดไปด้วยถ้าลูกค้าทางนู้น ถ้าลูกค้าทางนู้นแบบว่า ต้องการนะคะสำหรับชุดนี้นะคะลูกค้านะเราก็จะส่งฟรีได้นะคะลูกค้าเห็นไหมคะ ความงามก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะลูกค้านะนี่ความงามแบบ สวยๆงามๆอย่างนี้เลยนะคะลูกค้า นี่นะคะ อ่ะเรามาดูกันรอบๆนะคะเราไม่มีการจกตาใดๆทั้งนั้นนะคะลูกค้า สำหรับความงามนะคะนี่นะคะเรามาดูรอบๆนะคะ ใกล้ๆอย่างนี้เลยนะคะลูกค้านี่ความงามนะคะ ความงามของเขาก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ นางสวยมากๆเลยนะคะสูงมากเลยนะคะลูกค้า เอาไว้บ้านแล้วก็เรา หรือบางคนที่แบบชอบเก่าๆอย่างเงี้ยความเก่าความเก่านี่สวยอยู่แล้วนะคะลูกค้าเราไม่ต้องไปขัดอะไรก็ได้อยู่อย่างเงี้ยก็คือสวยอยู่แล้วนะคะลูกค้าดูสภาพนะคะ สวยมากๆเลยนะคะลูกค้า เห็นไหมคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดเอาไปแบบ อ่าเป็นร้านเป็นอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องไปขัด แล้วก็ลงสีใหม่ คุณก็จะขายได้ราคา โอ้โหห้าหมื่นสี่หมื่นได้สบายสบายนะคะสี่หมื่นห้าห้าหมื่นห้าหมื่นห้าได้สบายสบายสำหรับชุดนี้นะคะลูกค้า เรามาจัดกันในราคา สามหมื่นห้าพัน นะคะลูกค้านะ จัดได้จัดเลยนะคะลูกค้า อ่ะโทรมาหานิชาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะคะลูกค้านะ อ่า หรือว่าอ่า ทักแชทมาในช่องทาง Facebook นะคะนิชาค้าไม้หรือว่าเพจนิชาค้าไม้ TikTok นะคะแล้วก็ ไลน์ นะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube นะคะซึ่งเป็นช่องของนิชาเองนะคะลูกค้านะ ลูกค้าสามารถทักนิชามาได้ทุกช่องทางนะคะลูกค้านะคะ ทุกช่องทางได้เลยนะคะลูกค้าขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะลูกค้า